เอ้ย Demon Slayer ทำไมมันหน้ามัน <laughs> เออรูปนี้ โอ้โหโอ้โห ไม่ไม่ดูไม่ดูไม่ดูอืมถ้าตายแต่ผมไม่มีอะไรวะ ไม่มี พี่ไม่มีลุยส์วีตอง มีแต่นี่ก่อนโต ตัวน้องของน้ำ สวัสดีตอนบ่ายทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Pixel Painter เดี๋ยวขอเล่าประวัติก่อนนิดหนึ่งนะครับ คือเกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นตอนที่ผมกำลังเรียนอยู่ และตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่อะไรวะ คือตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยมียอดซับหลักแสนนะเออ ตอนนี้ก็สามล้านนะเกือบจะสี่ล้านละ <laughs> เข้าเรื่อง จากที่เราดูมาเนี่ย ผมดูแล้วแต่ละคนเนี่ยโหดๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยไปดูเออเอาง่ายๆเกมนี้ผมเคยเล่นแล้วแต่ว่านานแล้วเพิ่งดาวน์โหลดมา แต่นี่เราจะมาเล่นในคอมนะผมไม่ใช่โทรศัพท์แล้ว ตอนนั้นผมเล่นในโทรศัพท์นะแต่ตอนนี้ก็จะมาเล่นในคอมดูเพิ่งซื้อมาในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะผมก็ไปลองซื้อได้นะผมใน Steam โอเค เราไปเริ่มเกมเดี๋ยวทุกคนจะเบื่ออุ้ยนอกเรื่องเยอะชิบหายเลย เดี๋ยวเราช้อปปิ้งก่อนนี่เอาชุดชุดนี้แล้วกันซื้อเลยอืมสไปเดอร์แมนผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะหัวใจก็หกหมื่นเก้า เดี๋ยวเราจะหาห้องเลย ดูซิว่าจะมีห้องไหนที่น่าเล่นมั่งที่จริงมันก็น่าเล่นหมดทุกห้องเลยนะ <laughs> เว้นแต่ว่าเราจะชอบโจทย์ที่เขาให้มาหรือเปล่านะเฮ้ยนี่โลกเก้านาทีเก้าคนโคตรดีเข้าไปเลย เวลาเหลือเก้านาทีตรง เราจะเริ่มวาดกันเลย และตอนนี้เราจะมาสร้างโลกแล้วก็สร้างประชาชนอ่าไม่ใช่ละ <laughs> โลกของเราจะต้องสวยล่ะ เรามาดูกัน ผมจะใส่พื้นหลังเป็นสีดำนะ ที่ผมคิดอยู่ในหัวตอนนี้ก็คือ สร้างเป็นแบบจักรวาลแล้วก็มีน้อยโลกกลมๆของเราอยู่ ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมเร่งภาพแล้วกัน โอเค เรามาชมกันว่าโลกของเราเนี่ยจะเบี้ยวหรือเปล่า <laughs> โลกกลมๆ เราจะวาดเป็นโลกสี่เหลี่ยมไม่ได้นะแต่ว่าแต่วาดเป็นแบบ Minecraft ก็ได้นี่หว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า ไป เริ่มมาดูกัน โลกของเรา มันเบี้ยวๆไงไม่รู้อะเราจะทำการแรงเงานะผม เขาเรียกว่าแรงเงาเปล่าแรงเงา เออ ช่างมัน วิธีการไล่สีของผมก็ยังใช้รูปแบบเดิมอยู่นะ ก็คือไล่สีแบบมั่วๆนั่นเอง ทำไมโลกของเรามันเบี้ยวๆวะ สงสัยคนสร้างตาอาจจะเบี้ยวตาเหล่ <laughs> ไม่ใช่ เขาอาจจะตั้งใจก็ได้นะ อืม คือใกล้เสร็จแล้วที่จริงมันก็เสร็จแล้วนะแต่เราจะเติมความสมจริงเข้าไป เออเออขีดไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเวลาจะหมดแล้วโอเคได้แล้วรูปเราเย่ มาเรามาดูตอนโหวตกันสวยขนาดนี้ต้องที่หนึ่งแล้วอ่ะเออ <laughs> อวยตัวเองเออเราให้รูปไหนดีเอารูปนี้แล้วกันสวยดี ดูมันกลมดีนะเออ ว่าไปรูปซ้ายสุดก็สวยเหมือนกันนะเออดูมืดมืดมีมิติดี มารอบต่อไป เฮ้ยมีของเราด้วยดูซิว่าของเราจะได้หัวใจสักกี่ดวงกัน คนนี้สวยครับให้คนนี้แล้วกัน อ่ะ ตะเวนสวยดีครับผมชอบชอบให้เข้าไปเลย อะไรวะเนี่ยได้เยอะจังดูของเรา ได้หัวใจหนึ่งดวงโคตรเศร้า <laughs> อุตส่าห์วาดตั้งนาน ไม่คุ้มเลยแต่เราก็ต้องทำใจอะนะของเขาสวยกว่าทำใจสักสองปี <laughs> โอ้โหโลกมีตามีปากสวยสวยรอบต่อไป โอ้โหอันนี้มีมิติดีว่ะ ให้ให้อันนี้แล้วกันเออ ดูมันดูกลมๆแล้วก็ ยังไงไม่รู้อะมันมันดูสวยไปอีกแบบนึงโอ้โหได้หัวใจเยอะเลยนะเนี่ยโอ้แล้วดูโลกข้างๆเหมือนก้อนหินเป๊ะ <laughs> เดี๋ยวเรารูปไหนจะชนะเรามาดูกัน เอ่อรูปนี้ก็สวยนะ รูปนี้รูปนี้ ให้รูปนี้แล้วกันมันดูกลมผมชอบความกลมของมันอะทำได้ไงวะ ใครรู้บอกที เอารอบสุดท้ายเหรอรูปไหนชนะผมให้รูปนี้รูปอันซ้ายสุดก็สวยเหมือนกันนะน่ะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบรูปนี้มากกว่า ดูอันไหนจะชนะดูดูดู โอ้โหรูปนี้เหรอ อะไรวะ แต่เราต้องทำใจครับผมช่างมันเถอะเออปล่อยมันไปปล่อยมันไป let it go โอเคเรามาดูโจทย์ต่อไปว่าจะเป็นอะไรในระหว่างนี้เราขอดูรูปภาพของคนอื่นก่อนรูปภาพที่ติดกำแพง โอ้รูปนี้โคตรสวยใครวาดวะเนี่ยโคตรสวยเลยสอนผมที <laughs> เมื่อไหร่ผมจะเก่งเหมือนเขาวะทุกคนเออสุดจริงครับคนนี้เนี่ยดูเท่าไหร่ก็ไม่พอนะต้องได้หันไปดูอีกเออ คนนี้ก็โอเคนะครับผมถ้าลงสีได้น่าจะสวยมากคนนี้เออส่วนอันนี้ก็เป็นสไตล์ที่กำลังต่อสู้อยู่ก็เท่ดีเท่ไปแบบนึง อันนี้ก็ในตัวละครเรื่องไหนวะจำไม่ได้ <laughs> ไปดีกว่าเอ้ย Demon Slayer ทำไมมันหน้ามัน <laughs> <laughs> โคตรเหี้ยเลย อันนี้ก็โอ้โหไม่หันมาไม่ดูไม่ดู ไม่หันอะไรละต้องหันดิเออ มีแต่คนวาดรูปอนิเมะโคตรเก่งเลย มีแต่คนเก่งๆ เมื่อไหร่เราจะติด top วะเนี่ย <laughs> ก็คงอีกไม่นานนะ รูปนี้สวยครับผม สวยมากสวยมาก ส่วนรูปนี้ โอ้โหโอ้โห ไม่ไม่ดูไม่ดูไม่ดู <laughs> ไปไปดีกว่าไปดีกว่า เกมจะเริ่มในสองหนึ่งเริ่มโจทย์ว่าเหตุการณ์นะครับทุกคน เอ๊ะ จะวาดอะไรวะเหตุการณ์ เอาเป็นว่าผมจะวาดในสิ่งที่ถนัดแล้วกัน ก็คือภาพขาวดำ ผมชอบมากเลยภาพนี้ มันแบบว่ามีแค่สีขาวกับสีดำอะไรมันอะมันไม่ต้องยุ่งยากอะไร ถ้างั้นเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงปะนี่ทุกคนดูออกไหมมันเป็นอะไรอะเออ ดูออกไหมเออ โอเคใกล้เสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็จะทำการลงสีดำเข้าไปดูออกไหม หรือว่าผมดูออกแค่คนเดียววะ <laughs> มันต้องดูออกแหละ ทุกคนต้องดูออกแหละ เออ วาดตาเข้าไปยังไม่ได้วาดตาเลยเนี่ย ตาเบี้ยวตาเบี้ยว ไม่ไม่ด้านบนอีกนิดนึงเออ ผมจะวาดเป็นแบบลิงคิงคองแล้วก็ทำเขียนหนังสือเป็นแบบว่าเหตุการณ์ มันตรงโจทย์หรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องเขียนหนังสือว่าเหตุการณ์อยู่ด้านบนด้วย เวลาเหลือตั้งสามนาทีอ่ะโอ้หลังจากนั้นเราก็ทำการเขียนตัวหนังสือว่าเหตุการณ์ มันก็จะคล้ายๆแบบว่า เหตุการณ์ที่ลิงคิงคองออกมาชลมุน <laughs> ก็ประมาณนั้น ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเข้าใจตามผมหรือเปล่า หรือว่ากูเข้าใจอยู่คนเดียวเนี่ย เอาจริงนะ เขียนหนังสือในพิกเซลเนี่ย มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการค่อยๆเขียนให้มันแบบสวยๆอ่ะเออ แบบสวยที่สุดเลย โอเค เราไปดูกันนี่สุดท้ายเราก็เขียนได้เสร็จจนได้นะครับสิบวินะครับผม และนิดเดียวผมว่าเส้นนี้ไม่เอาดีกว่า <laughs> มันดูเละไป โอเค เสร็จไปแล้วนะครับผม เย้ เวลาหมดพอดี โอ้โห สวยๆ รูปคนซ้ายสุดอะเออ อาจารย์อะไรวะจำชื่อไม่ได้ ผมว่ารูปผมแพ้แน่ ดูโคตรโหดเลยคนนั้นนะเออ <laughs> เดี๋ยวเราดูคนอ่ะหกคน ไม่ออกไปไหนหมดวะอาชิบหายหกคนเนี่ยนะเราให้คน อุ๊ย ยังไม่ได้ให้เลยอาชิบหายแล้วมัวแต่พูด ยังไม่ได้ให้เลยเนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวน เสียงก่อสร้างนะทุกคน โอ้โห มันดังมากเลย โอ้โห รูปสวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่คนวาดอนิเมะเก่งๆนะเนี่ย ห้องนี้โคตรสุด ผมว่าผมแพ้เนี่ย ดูซิว่าเราจะได้แข่งรอบสุดท้ายหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงมีคนเขียนละ โกโจ อาจารย์โกโจ โอ้โห ทุกคนดูไม่ได้หัวใจเลย ทำไมทำร้ายกันแบบนี้ จะว่าแล้วคนอื่นก็ไม่ตรงโจทย์เหมือนกันนั่นแหละ โอเคสองคนสุดท้ายวะเอาวะใครจะชนะ ผมว่าสุดหล่อโกโจชนะแน่ โอ้โห คนเหลือห้าคนชิบหาย ก็ว่าอยู่ทำไมคนโหวตน้อยจัง โอเคโกโจชนะไปนะครับผมเราจะออกห้องเลยห้องนี้คนเล็กน้อยเกินไป <laughs> โอเคเราเข้าห้องมาก็ได้โจทย์ความพยายามนะครับผมคิดก่อนเราต้องชนะนะครับผมเพราะว่าสองรูปก่อนเนี่ยเราแพ้ไปแล้ว <laughs> ผมขาดอะไรวะนี่ผมไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณโหวตชอบรูปผมเลยเหรอเนี่ยอืมถ้าตายแต่ผมไม่มีอะไรวะไม่มีพี่ไม่มีลุยส์วีตองมีแต่นี้ก่อนโตหนวดน้องของน้ำมันไม่ใช่ละเกมเริ่มในสองหนึ่งเริ่มสิ่งที่ผมคิดอยู่ในหัวตอนนี้ก็คือว่า พับจี นะผมดูเป็นแบบต่อสู้ต่อสู้พยายามดีนะดูวาดรูปที่ตัวเองเข้าใจอีกแล้ว <laughs> แต่มันก็จริงนะความพยายามจะวาดอะไรล่ะเออวาดเป็นคนขึ้นผาไหมไม่ไม่มันยากไปคุยกับใครวะเนี่ย เร็วๆคิดนานเชียวเวลาจะหมดแล้วโอเครูปจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับผมจะวาดเป็นรูปภาพขาวดำนะครับโอเคเริ่มกันเลยไป สุดจัดรูปของเราใกล้เสร็จแล้วเออเราก็จะทำการเอาสีขาวเทลงไปก่อน นี่สวยเลยตอนนี้โอ้ลืมไปเราต้องเอาสีดำมาตัดเส้นก่อนนะครับผมตัดเส้นตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ด้วย จัดไปสวยไฟกระพริบ ตรง L ผมรู้สึกมันเล็กไปว่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนสีก่อน เดี๋ยว ต้องทำให้ L เนี่ยมันใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกรู้สึกมันจะแบบเล็กไปเซ็กซี่เกินไปเออ <laughs> ขอวาดก่อนนี่ทำการเอาสีขาววางจวดเข้าไปสวยเลยทีนี้ยังไรอีกอะตอนนี้ ทำปืนด้านหลังไหมผมว่าทำปืนด้านหลังไหม เออช่างเหอะมันจะดูเละไปแบบนี้ก็สวยอยู่แล้วเนี่ย เออทุกคนผมนึกอะไรได้ละผมจะทำเป็นละอองแบบไฟอะแบบเป็นละอองไฟขาวๆแดงๆด้านหลังอะผมว่ามันต้องเท่แน่เลยเดี๋ยวเราจะลองดู แบบนี้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำเป็นฟุยฟุยฟงฟงฟุยฟุย <laughs> ต้องลองนะผมถ้าผมไม่ลองเนี่ยผมว่าไม่รู้นะเออได้วะดูดิมันได้วะ เราหลังจากเราทำสีแดงเราจะเอาสีขาวมาด้วยเดี๋ยวเขาตั้งสมาธิแป๊บวาดแบบเงียบๆแป๊บนึง เฮ้ยผมว่าได้ว่ะมันสวยนะครับนี่อ่ะไม่ธรรมดามันก็ไม่แย่นะครับดูรวมๆแล้วเรามันอัจฉริยะชัดๆมันเกี่ยวอะไรวะ อุ้ยดูดีอยู่นะได้อยู่นะดูดีอยู่นะนี่มีคนมาแอบดูด้วยโอเคเรามาดูซิว่าแต่ละคนวาดอะไรคนนี้วาดตาครับผมพยายามวาดมากเลยนะแต่ละคนอืมของเราก็เสร็จเท่านี้แหละเย่ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนโหวตกันเลย เวลาหมดแล้ว โอเค ดู เอ่อ ให้รูปไหนดีวะ ผมจะให้รูปที่ผมชอบแล้วกันเนี่ย เออ รูปนี้นี่ <laughs> ดูพยายามดีนะผมเดี๋ยวมีความคิดสร้างสรรค์ดี ส่วนรูปนั้นไม่เคยชนะเลย อะไรวะนั่น <laughs> มันต้องมีครับ เราทนทนอีกสักหน่อยนะผม ทนทนอู้ดูคนซ้ายสุดโหดนั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะแพ้หรือเปล่าวะ <laughs> ถ้าแพ้อีกนี้ไม่เอาแล้วนะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เราให้เขานะผม เขาก็วาดสวยเหมือนกันนะโอ้โห รูปเรา <laughs> ได้หัวใจเยอะเลยนะน่ะโอ้ย ผมเป็นหาอะไรวะเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าคนเก่ง วาดอะไรก็ชนะไปหมด ทุยพูดแล้วอย่าตบปากตัวเอง เฮ้ย เอฟเฟกต์ไม่ได้ ต้องตบจริงดิ เออโคตรลงทุน เออ เจ็บ รูปจรวดนั่นดีนะผมมีไอเดียดี ส่วนอันนี้ก็ขุดทองอู้มีแต่คนไอเดียดีๆเว้ย แต่ว่าวาดไม่ค่อยสวย <laughs> เกี่ยวอะไรกับหัวใจวะ ก็ความรักมั้ง แบบความพยายามต่อความรัก <laughs> คนน่าเศร้า พอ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  <laughs> เราให้คนนี้ โอเค สวยดี ชิงชนะเลิศนะครับผม มาดูซิว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับผมลุ้นลุ้นลุ้นตอนนี้เนี่ย เออ เราให้คนซ้ายสุดวาดตา มีแบบความพยายามกับการวาดรูปดีนะครับผม เฮ้ย เราได้หัวใจเยอะวะ มีโอกาสชนะสูงนะครับ ตอนนี้ ผู้เล่นอยู่ สิบสาม คน เย้ ขอบคุณครับทุกคน ในที่สุดเราก็ได้ที่หนึ่งมาครอบครอง <laughs> โอเค เกม Pixel Painter ในคลิปนี้เราต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม ผมขอสิ่งตอบแทนเล็กๆน้อยๆจากนิ้วของคุณ จิ้มก็ไปที่ subscribe แล้วก็ไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะ นี่คือคำสั่ง สวัสดีครับผมแม็ก